สวัสดีครับ ผมอูโชคศิริวัฒน์วันนี้จะพามาชม ไอหลงเทอร์โบ TF Serial 5000 บอกเลยคันนี้จัดมาแจ่มๆ คันนี้เราบอกเลยว่าคันนี้เท่มากนะครับ รวมในเรื่องของส่วนหน้ารถนี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมใส่กระจกนาซาไฟดาวไลท์ก็มีครับ มิชลินจัดมาให้ใน 9 ตัวครับผมบอกเลยว่าดีมีแบบสวยๆเท่ๆครับ มีดาวติดมาให้สีดวงครับผม เท่ๆครับผม คันนี้จัดมารีบมาก่อนจะจองนะครับ ถ้าจองแล้ว อาจจะไม่ค่อยมีรถที่เท่แบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่มีเยอะนะครับ โอกาสมีนิดเดียวครับ มาด่วนเลยครับคันนี้ ถ้ามาหลังติดจอง คุณจะไม่ได้รถคันนี้ เพราะบอกเลยว่าคันนี้โคตรเท่ในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัยคอนโซล ด้านบนที่จะเป็น เก็บของนะครับที่เก็บของอ่ะ ด้านบนแล้วก็ เป็นหนังตัวหนังตัวเบาะอะไรก็ดีครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับ บอกเลยว่าดีแน่นอนนะผม มีแคปด้วยครับผม แคปข้างหลังนี่ บอกเลยว่ากว้างนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยว ไฟอะไรก็ดีครับ มีเบาะพับด้วยนะครับ เบาะเล็ก และเราจะพาไปดูส่วนตัวรถนะครับ ตัวรถบอกเลยว่าจัดมาเต็มนะครับ บอกเลยจัดมาเต็ม บอกเลยนะครับ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสามครับ จัดมาในแบบเท่ๆนะครับ แถมเรายังแถมเป็นแบตเตอรี่2ลูกฟรีนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 ครับ บอกเลยครับ สวยๆเลยครับ เรานะครับ ยังมีแต่ลมนะครับ แล้วท่านใดสนใจจะมานะครับ มาได้ที่เต็นท์ณรงค์ซื้อขายรถมือสองอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ใกล้ๆกับ โรงพยาบาล พุทไธสงนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับ ปั๊ม บางจากนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดปลัดบอกครับคันนี้ แต่ลมดังๆจัดมาให้แล้วครับ บอกเลยเท่ๆในส่วนนี้ บอกเลยครับคอนโซลหรือ กระบะรถเนี่ยบอกเลยว่ามันแบบ สุดจัดมากครับ ใครอยากได้ก็ลองดูนะครับ ลองมา หาดูหาซื้อได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเพลาบุ๋มนะครับ บอกเลยนะครับเพลาแท้เพลาบุ๋มนะครับ บอกเลยว่าโคตรเท่สุดจัดปลัดบอกนะครับไฟลงไฟเลี้ยวนี่จัดมาให้แบบ ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ บอกเลยว่าไฟไม่มีขัดข้องครับ เราจะเช็คระบบเบรกเช็คระบบไฟเช็คจุดรั่วซึมและเช็คระบบดัมเช็คระดับของเหลวให้และก็ทดลองขับก่อน ที่จะ ส่งมอบรถให้ลูกค้าครับ ในระบบไฟเนี่ยไม่มีขาดแน่นอนโดยเฉพาะไฟเลี้ยวนะครับ ยังแถมแบตเตอรี่2ลูกฟรี โปรโมชั่นสุดคุ้มจริงๆครับแบบนี้ แบตเตอรี่2ลูกฟรีนะแบบนี้คือแบบดีแล้วนะครับแบบนี้บอกเลยว่าโคตรดี ครับ ส่วนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 ครับ เข้ามาได้นะครับ แล้วมาดูในส่วนของฝั่งผู้โดยสารนะ บอกเลยฝั่งผู้โดยสารก็ดีนะครับมีเบาะกลางมีเบาะพับให้ด้วยนี่คือมุมมองของฝั่งผู้โดยสารนะบอกเลยว่าดีมากๆมีกระจกโชว์ขาอ่อนมาให้แล้วบอกเลยว่าโคตรดีไฟลงไฟเลี้ยวก็ปรับมาแล้วนะครับ แถมยังมีกรอบ ป้ายทะเบียนอีกนะครับบอกเลยว่าแบบนี้สุดจัดปลัดบอก นะครับส่วนด้านหน้านี่บอกเลยว่างามเท่นะครับไม่แพ้ใครครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนอีกโปรดติดตามรอได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ก็เท่เหมือนกันคันอื่นก็ไม่แพ้กันนะครับสวัสดีครับ